ล่าวสั้นๆนะครับ ในฐานะเป็นรุ่นน้องเภสัชนะครับ <laughs> ก็ทราบว่า ผมว่าสิ่งที่พี่แป๊ะทำนะอย่างน้อยก็สามารถทำให้ ภาพพจน์ในฐานะของเภสัชนะครับในสังคมเนี่ย มีภาพพจน์ที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวแทนที่ดีแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของ ของเราเป็นชาวเภสัชนะครับ ก็ยินดีมากๆครับที่พี่แป๊ะได้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้นะก็ฟังจากที่แป๊ะทำมาทั้งหมดนะครับ สมควรที่ควรจะได้นานก่อนนี้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป <laughs> ครับต้องขอแสดงความยินดีใจด้วยนะครับจากรุ่นน้องเภสัชครับ
น้องเภสัช
น้องเภสัช
มีคำถาม
เภสัชข้ามชาติวันนี้
จุฬาเขาให้พี่แป๊ะช้าจังเลยนะ ก็เมื่อกี้ฟังประวัติพี่แป๊ะนะคะรู้สึกเป็นกำลังใจให้กับกรรมการพวกเรานะคะพี่แป๊ะทุกวันนี้ยังเป็นกรรมการอีกสิบหกสมาคมนะคะพวกเราอายุแค่สามสิบกว่าสี่สิบมีเวลาเป็นกรรมการสมาคมได้อีกสี่สิบปี พี่สุชาติได้อีกยี่สิบสามสิบปีนะคะ ก็รู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของพี่แป๊ะนะคะแล้วก็เวลาไปที่ ที่ศรีตบุตรนะคะเขาก็ยังขึ้นชื่อพี่แป๊ะไว้บนบอร์ดนะคะว่าศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนด้วย
ใช่เรียนภาษาจีน
ใช่ ขยันน่าดู
โอ ที เอ ได้ภาษาจีน โอ ที เอ
ขออนุญาต ให้พี่แป๊ะเป็นแบบอย่างในชีวิตว่าวันหนึ่งที่เราอายุเยอะเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีนะคะแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็มีเมตตานะคะช่วยงานสังคม
ถ่ายยังถ่ายกดอยู่แล้ว
ร้องเพลง
ก็หนูเกดนะคะ ก็จริงๆเราก็รู้จักพี่แป๊ะมานานไม่ได้จำด้วยว่านานเท่าไหร่แล้วแต่รู้อยู่อย่างเดียวว่าพี่แป๊ะคือผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งที่เราสัมผัสได้แล้วหลายๆครั้ง ที่มีกิจกรรมของสมาคมพี่แป๊ะก็จะมาร่วมกิจกรรมของเราสม่ำเสมอนะคะหนูก็อยากจะบอกสั้นๆว่าขอให้พี่แป๊ะสุขภาพแข็งแรงนะคะมีแรงที่จะช่วยเหลือสังคมเป็นบุคคลตัวอย่างต่อไปและอยากให้รักสมาคมและพวกเรานานๆนะคะ
สวัสดีครับพี่แป๊ะครับ ผมเป็นน้องพี่แป๊ะสองเรื่อง <laughs> เรื่องหนึ่งคือผมมี ผมเป็น รุ่นน้องที่จุฬาผมได้มีโอกาสเรียนตึกแถบนิรนิธินะครับในคณะวิทยาศาสตร์นั่นเป็นรุ่นน้อง อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นน้องอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นน้องที่สมาคมจัดซื้อและ supply chain นะครับ ก็ ผมคิดว่า สิ่งที่ทุกๆท่านพูดมาเนี่ยโอ้มันเยอะมากนะครับว่า คนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งดูรูปร่างแล้วผม ไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าอายุแปดสิบสาม <laughs> นะครับ ไม่เชื่อจริงๆนะครับ จะทำอะไรได้เยอะขนาดนี้ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่แป๊ะ แล้วก็ขอให้พี่แป๊ะเป็นกำลังใจให้พวกเรา ให้ทำได้เศษเสี้ยวหนึ่งของพี่แป๊ะก็ยังดีครับ ขอบคุณครับ